ไปกันต่อในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ พาพี่น้องก่อนในรอบนี้นะคะเด้อ คนอีสานส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า ยอดก่อนซอยกันนะคะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ลูกใจเด้อจ้า เฮ้เฮ้ ฟังลำเพลินแล้วมันสะบันหัวใจ ลาพอจะมาถึงกำนาทีข้ามแม่น้ำใหญ่ นางสิลำเครื่องลง นางสิปรุงเนื้อเครื่องไว้ลงลอยเล่นแม่นาที ละเอิญใส่พี่กะเทยกำพุ่น เอิญใส่พี่กะเทยกำพี่มาลอยลงไปน้ำกัน เล่นพนันนกกินหัว เล่นมะกู้นกกินหางมาไล่กัน อยู่ใน น้ำ โอ้ยได้ชายมาเห็นอายใช้งามบ้านเพิ่นมาเห็นอายใช้งามบ้านเพิ่นโต๊ะกระเทือนอยากคอยขอบอกอย่าพันบ้านอยู่กำเขตทินแดนไหนมีคนจองหัวใจไปน้องคุณพี่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่ถ้าบ่มีเราก็อยากขอบอกอย่าพันว่าเกิดฉันนี้ยังเป็นโสดได้โปรดพิจารณาจะนำหายังชีวาจะนำหายังชีวาจากบ้านลงมาด้วยใจอาวรณ์เพราะจนละต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านมันนกไก่คอนจากบ้านมันนกไก่คอนพี่สีสะออนรับไว้เป็นแฟนพี่สีสะออนรับไว้เป็นแฟน อดสาแม่นสายตามาใจอดสาแม่นสายตามาใจเป็นแรงใจพี่น้องยามออกลงก่อนเป็นหมูย้อนจากน้อยยังดีมีไม่ตีทันใจอย่าไหลนางลงหาคนไกลบ้านไกลเมืองตั้งต่อคนไกลบ้านไกลเมืองตั้งต่อคนหลบรอจากอายหาไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดแล้วอย่าให้อกหักมาลมรักตั้งแต่แรกเจอหากว่าขอสนใจเธอมีให้เหลือแฟนเธอมานำเอาบอลเอาบอลละอายเอาได้ละบอสาวมาลำสิได้อายบอกว่านำสิได้อายบอกว่านำอกสาวหมอลำมันต้อยต่ำเหลือเกินมันพอกระเทินนอสา หมอลำมันพอกระเทินน้องสาวหมอลำ ตีของน้ำลอยลงคนเขียวเขียวหาคนไปนำบ่ท่านท่านพ่อมีไผน้องหัวใจบางอยู่มีไผน้องหัวใจบางอยู่บ่มีคู่คือน้องบ่ลอยลองคู่กันอยู่นำนั้นไอายเฮ็ดแนวใดอยู่นำนั้นไอายเฮ็ดแนวใดแล้วแต่ใจคนใช้บ่ว่าเลยทางน้องบ่ว่าเลยทางน้องทางน้องพูดทางน้อง ป้อนกันต่อกันแล้วกันจ้า ด้านซ้ายว่าไงจ้า สาดส่องสายตาที่แขนขาละลอยอ่อนบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ บ่เคยนั่งหานึกเห็นหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่กระจาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนผ่านไปลอยสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ เอาเจ้าพี่น้องจ้า ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องก็สั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องก็สั่นสายลมเวิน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 น้ำแต่มันจะเทิงหานวันที่ไอ้บ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยหลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอยบ่คือตัวละอาอายจังมักอาจังสอนนางอีกไงเจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา ยังไงจ้า เศร้าลงทิมละบานแต่ยังได้นอนทั้งหน้าอร่อยที่สู่แห้งไหวบ่น้อใจคือมันห่อน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องขอและน้องคอยพายุขึ้นมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าไกลเด้อลาลืมอายฝ่าบ่พาหัวเป๋สีสเกนมาน้องมาห่างบ่ไหลลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกาสิทางตายเป็นหมาน้องกาสิก้นเพียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำแก่ใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคง ขออนุญาตแนะนำหน้าแนะนำตัวเป็นทางการกันละกันนะจ๊ะเด้อ ลูกเด้อแม่เด้อ เฮ้เฮ้ ยาวไป มีเอวใจเอวเด้อที่รักจ้า มือสิบนิ้วรัตนาพรอ่อนไหว แฟนหญิงไทยมาชมด้วยใจว่า ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้ดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ้าอย่าลืมไปห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนบ่ได้มีอาจารย์ตั้งนักเรียนผู้เพียรก่อนลำสิ่งทางสอนห้องดอกใส่แค่สมมาตรแม่ในเรียนอ้อดอกทั้งศิลป์จังได้ลำหากินส่งเรียนจะบอกได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นกระใจผู้ซอยแยงคือเห็นแจ้งเปิดทางวันที่มามองเป็นผมสับดังท้องพ่อบอกข้องก็พอได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนของคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นเพียงบูชา อาชีพหมอลำจะเป็นเพียงบูชาขอแค่ทานศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้อักอำลงสู่เป็นหมอลำก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนหนึ่งล้านขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองลำวันใหญ่มันถึงให้ทางไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาป่อนให้เงินทองดอกมาอังให้มาป่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้พันดังก็ให้ได้เงินและใส่ดอกอยู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจากงานเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมารับอีกที รัตนาพรบอกพร้อมยินดี รัตนาพรบอกพร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชายออกฝากไปไหนห่วงใจดอกคือเก่าออกฝากไปไหนห่วงใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าบ่ชิมเขาดอกความหาเด้อลุงป้าจะภาพใหญ่อย่าลืมลงคอยหนูยังคง กำใจแฟนบ่ สินะ ชมลมสาวหัวเพอจ้า เจ้าผู้บ่าวจ้า สาวหัวเพอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีแฮหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ ยังให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย ให้เหงาใครทุกข์อลุกขึ้นมาป่วน ผู้นำความม่วนขอให้รวยรวย มาเต้นอาหารแล้วมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้เหลกเหลวทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าห้ามอย่าด่าละนินทาลูกไผ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาถึงแต่ผัวมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆเมื่อตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์อายกก่อนจากเป็ดจังให้ออกอาการจมบัวเพอนำกันมาเด้อมา มวน เจ้าแม่เจ้า เฮ้ย เฮีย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  พิเศษสาวสาวด้านหน้าเวทีนะคะ60 ปียังสาวอยู่บ่แม่ ขอบคุณค่ะ ผู้สาวบัวเพอขอเสียงหน่อยเลย สุดยอดมากจ้า ผู้สาวบัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่าละนินทาลูกไผ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาถึงแต่ผัวมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆเมื่อตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็ดดัง ไปออกอากาศถึงว่าเพื่อนำกัน มาเด้อมามวนชมรมสาวบัวเพื่อนำกัน มาเด้อมามวน เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะเด้อ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ
จะเป็นเว้าเปลี่ยนน้องพี่จะเป็นสนั่นหวั่นไหวอีหลีอาจารย์ขออีกเทื่อหนึ่งเมื่อเอา
ขอยังกบบอก
ขอเสียงปรบมือ
เสียงปรบมือสวดๆอีกรอบนะเร็ว
นี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ จับได้ใบได้แม่ แต่ว่าอย่าดึงเด้อหันนั้นดึงนุกก็แม่นตก
ไอ้เจ้าก็จะดึงลูกสาวก็แห้งเลยไหมเขาเป็นแสกเป็นสาวดิ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ จับ เอ้า คือว่าจังสัน
ฮะ เอา
กินข้าวหลายอยู่พอแต่ว่ามันบ่ใหญ่
แต่ไงซ้ำนี่ล่ะ
2 ปียังเห็นใหญ่ซ้ำนี่คือเก่าอยู่ว่าซั่น
เออกับซ้ำ
ซ้ำเก่าบ่พ่อ
ผู้งามผู้งามกว่าเก่าป่ะพ่อ งามกว่าเก่าอยู่
ขอบคุณค่ะ
อีงามกว่าผู้เก่าน้อยหนึ่ง
ฮะ น้อยก็ปีที่แล้วติ โอ้ย <laughs> มันหยังเนาะบัดนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีนะคะเด้
สิ่งที่ลืมไม่ได้ขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังท่านนายกองค์การบริหารตรวจนะครับท่านนายกเจริญพร้อมทีมงานนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ซอยเชียร์ซอยแชร์กับงานเพลงงานกอลัมน์ที่มีชื่อว่า
อ จังได้ สาวสำหน่อยค่อยหักค่ะ
ตอนนี้หนึ่งวัน1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่1 ล้าน
600,000 ค่ะ
6 แสนกว่าแล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องสู้ปู่สุคน จักหน่อยหนึ่งเนี่ยแล้วก็สิเตรียมมีนี่คือวันที่1นะครับวันที่1
แมนค่ะ วันที่1ค่ะกฐินบานน้องอุ๋งอิง
และก็เชิญชวนพี่น้องนะครับรวมไปทำบุญอยู่บ้านนิลาน้ำนะครับเพิ่นจัดบุญกฐินขึ้นอยู่เฮือนเพิ่นแล้วก็ร่วมพี่น้อง FC แฟนคลับมีล่ะจัดบุญขึ้น
วันที่ 1 สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ และวันที่2เป็นรถแห่ของ
จ้ะ
อันสีเกตค่ะ
จัดสองมือ
แมนค่ะ
เป็นงานไข่ปากพร้อมนะครับน้องอุ๋งอิงเป็นประธานเองกับแม่หน่อยกับพ่อเอกจัดเพื่อนนั้นเชิญชวน
สองมือ
FC แฟนคลับไปเอาบุญบ้านน้องคู่น้ำกันเด้อ
ไปน้ำกันได้จ้าเด้อไปรวมทำบุญน้ำกัน
จ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอฟังหน่อยหนึ่งกับงานเพลงใหม่ล่าสุดของเพิ่น
ลองได้ลองได้บ่พอ
ลองเลยลองเลย
เอาคันลองมันก็ต้องมีตีบแล้วเนาะ
ฮะ มีติบ เอาแต่แม่ใส่
เอาตีบจากพ่อนี่แล้ว
ฮะ
จากพ่อนี่แล้ว
เอาพอบ่ท่านได้จักบาทหมอนอิงจักบาทจะยืมได้หรอยืม
เอาคือยางนี้ไอ้สัน
มันย่านเสียติบ
อันว่าเป็นหยังดอกคันว่าให้ละ
สี่ละหมอนอิงเพิ่นว่าเบ้าน้ำเล็กน้อยน่ะเสียหาเสียสิบ